ว้าว รถไฟยาวที่สุดในโลก มาแล้วครับ ติดรถไฟครับ อ๋อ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 โอ้ นี่น้ำมันครับ ไปแล้วครับ ปาด ยาวมากเลย ใครจะเป็นเฉินหลงขับรถ ข้ามรถไฟดูดิ โอ้โห โอ้โห นี่ถังอีกเอ็ดชั้น
Mhm.
ถังน้ำมันครับ ถังน้ำมันครับ ยาวที่สุดในโลกครับ รถไฟที่ยาวที่สุดในโลกครับ ดูเลยครับ
Ah, il longue beaucoup au Canada.
เคยไม่เคยเห็นก็ดูครับ แล้วนี่รถไฟอะไรมันถึงเป็นที่ว่างเปล่าอย่างนั้นครับ Pourquoi pas personne
Pas pour personne, pour le bois, pour papier, pour essence.
รถไฟอะไรของเขา
Il y a les shops papier, pas loin de.
เดี๋ยวเขาไปขนของขึ้น เดี๋ยวก็ขนของขึ้นไอ้ที่ว่างเปล่าเนี่ยค่ะ นี่เอาครับ ไปแล้วครับ ยาวที่สุดในโลกครับ ไม่จบไม่สิ้นครับ เมื่อไหร่จะจบสักทีครับ ตึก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 โอ้ยไม่หมดสักที ยาวมากค่ะ ยาวยาว รถไฟยาวที่สุดในโลก ที่ว่างเปล่านั้นเขาจะไปเอาของขึ้นนะคะ อืมเอาแล้วครับ สองนาทีแล้ว ยาวมาก สองนาทีสามสิบเจ็ด สามแปดวิ สามเก้าวิ สี่สิบวิพอดีเลยแหละ ที่นี่แคนาดานะคะ ดูค่ะ รถไฟยาวที่สุดในโลกค่ะ <laughs> หมดแล้วไป ก็เป็นเวลาสามนาที กับสองวินาทีพอดีเลยค่ะ รถไฟยาวมาก <laughs> ยาวอีหลีค่ะ นี่แหละนะคะบ้านป่าขนาดบ้านป่าก็มีรถไฟผ่านนะคะนี่ บ้านป่าบ้านดง